ครับ ข้างใน พระบรมธาตุนะครับผมวัดพระธาตุพนมวรวิหาร วรมหาวิหารครับอันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะครับผม
เดินดู
ที่เดินรอบไปดูไหม
ได้ได้ผมว่าวนไปทางนู้นดีกว่าไหมเพราะที่วนนี้มันมันงานศพวนนู้นดีกว่า
อืม
วนนู้นดีกว่าวนนู้นดีกว่าไหนๆก็
รอบ
พี่ดำเดินวนรอบนึงไปอธิษฐานรอบนึงไปวนไปทางนู้นวนไปนี้ วนไปทางหลังพี่ดำอ่ะวนไปรอบนึงขอวนรอบนึง
ภาพที่เราถ่ายไม่แชร์ไม่โพสนะครับเพราะห้ามถ่ายห้าม เดินแล้วนะครับ
ครับเข้าใจครับ
ไม่ไลฟ์สดไม่อะไรแล้วนะครับตรงนี้ครับภาพนี้ครับ เพราะตรงนี้ยังปิดอยู่ครับ
ครับครับ
ตรงนี้ที่เจ็ด
ไว้ตอนเปิดค่อยโพสต์แล้วกัน ไว้ตอนเปิดค่อยโพสต์ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ข้างในนะครับองค์พระ
สาธุ
ธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ
ลูกลูกขออนุญาตนะครับ ลูกขออนุญาตนะครับ ไปครับเสร็จแล้วครับพี่ เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พร้อมนะครับผม